โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในค่ำคืนอันเงียบงัน จู่ๆสุนัขตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวพร้อมกับเด็กทารกในปากของมัน แต่เมื่อพวกเขาตรวจสอบดูสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้เลือดในร่างเย็นเฉียบ เด็กคนนี้เป็นใคร สุนัขตัวนี้มาจากไหน และสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืด คืออะไรกันแน่ เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องราวสุดสะพรึงที่คุณไม่มีวันลืม สุนัขตัวหนึ่งบุกเข้าไปในโรงพยาบาลพร้อมกับเด็กทารกและเมื่อพวกเขาตรวจสอบดูก็พบว่า พื้นกระเบื้องสีขาวสะท้อนแสงไฟนีออนสลัวสลัว เสียงฝีเท้าดังสะท้อนในโถงทางเดินอันว่างเปล่า กลิ่นยาฆ่าเชื้อคละคลุ้งอยู่ในอากาศ พยาบาลหน้าฟรอนเงยหน้าขึ้นจากเคาน์เตอร์ สายตาของเธอเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่นระริก สุนัขตัวหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า ขนสีดำของมันเปียกชื้น มีคราบสกปรกเกาะตามขาและลำตัว ในปากของมัน เด็กทารกน้อยนอนแน่นิ่ง ผ้าห่อตัวขาดวิ่นมีรอยเปื้อนสีคล้ำ เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากใครบางคน พยาบาลอีกคนวิ่งเข้ามา มือของเธอสั่นขณะยื่นไปแตะตัวเด็ก ลมหายใจเย็นเยียบไหลผ่านโถงทางเดิน หลอดไฟกระพริบวูบหนึ่ง เงามืดทาบทับลงบนร่างของสุนัข ทารกยังคงนิ่งเงียบ แต่บางสิ่งในความเงียบนั้นทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ แววตาของสุนัขเป็นประกายแปลกประหลาด เหมือนมีบางอย่างในนั้น บางอย่างที่ไม่ใช่ของมันเอง พยาบาลกลืนน้ำลายฝืดคอ เธอค่อยๆเอื้อมมือไปอุ้มเด็กทารกจากปากของสุนัข แต่ก่อนที่เธอจะสัมผัสตัวเด็ก สุนัขตัวนั้นคำรามต่ำ เสียงของมันไม่เหมือนเสียงหมาธรรมดา ลึกแหบและเย็นเยียบ ทุกคนชะงัก บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้ง ราวกับอากาศในโรงพยาบาลถูกบีบอัด เหมือนแรงกดดันที่มองไม่เห็น เด็กทารกยังคงนิ่ง ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีการเคลื่อนไหว แต่แล้ว ริมฝีปากเล็กๆของเด็กน้อย ค่อยๆขยับ ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนได้ยินบางสิ่ง กระซิบเบาๆอยู่ในหัว เสียงนั้น เป็นเสียงของใครกันแน่ เสียงกระซิบนั้นเย็นเยียบ แผ่วเบาราวกับสายลมพัดผ่านโสตประสาท แต่ทุกคนในห้องกลับได้ยินมันพร้อมกัน พยาบาลถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัว มือของเธอสั่น เธอพยายามเพ่งมองทารกในอ้อมแขนของสุนัข ริมฝีปากของเด็กยังขยับ ตาเล็กๆค่อยๆลืมขึ้นช้าๆ แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นในดวงตานั้น ไม่ใช่แววไร้เดียงสาของทารกแรกเกิด เป็นเงาดำมืด ลึกล้ำและว่างเปล่า เหมือนหลุมลึกที่ไร้ก้นบึ้ง เสียงกระซิบแปรเปลี่ยน จากแผ่วเบากลายเป็นก้องกังวาน มันดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีใครเข้าใจว่ามันพูดว่าอะไร พยาบาลปิดหูแน่น เธอหายใจติดขัด ร่างกายเย็นเฉียบราวกับถูกแช่แข็ง สุนัขยังคงจ้องเธออยู่ ไม่มีท่าทีจะปล่อยทารกลงมา เหมือนมันกำลังปกป้องบางสิ่ง หรือบางที มันกำลังขังบางสิ่งเอาไว้กันแน่ พยาบาลตัวแข็งทื่อ เธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ขณะที่เสียงกระซิบยังคงก้องสะท้อนในหัว เด็กทารกยังคงนอนแน่นิ่ง แต่เงาดำในดวงตาของมัน ค่อยๆไหลเวียนราวกับมีชีวิต จู่ๆไฟในโถงทางเดินก็กระพริบอีกครั้ง แสงสีขาวสว่างวาบ ก่อนจะดับลงเป็นเสี้ยววินาที เมื่อมันติดขึ้นมาอีกครั้ง สุนัขตัวนั้นไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว ทุกคนหันมองไปรอบๆ หัวใจเต้นระรัว ความเงียบโรยตัวปกคลุมสถานที่ พยาบาลคนหนึ่งกระซิบเสียงสั่น มันหายไปได้ยังไง แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น เสียงกรงเล็บขูดไปกับพื้นกระเบื้อง ช้าๆ หนักแน่น ทุกคนหันขวับไปทางต้นเสียง และที่ปลายทางเดินนั้น สุนัขตัวเดิมยืนอยู่ ในปากของมัน เด็กทานกอ แต่บางอย่างผิดไป ดวงตาของทารกคู่นั้น ไม่ได้เป็นของมนุษย์อีกต่อไป ดวงตาคู่นั้นดำมืดสนิท ไม่มีแววของชีวิต ไม่มีเงาสะท้อนของแสงไฟ พยาบาลคนหนึ่งยกมือขึ้นปิดปาก ดวงตาของเธอสั่นระริก ความเย็นเยียบคืบคลานเข้าสู่ร่างกาย เด็กทารกยังคงแน่นิ่ง แต่ริมฝีปากเล็กๆค่อยๆแสยะออก กว้างขึ้น กว้างขึ้น จนผิดธรรมชาติ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันชัดเจนขึ้น แหลมบาดลึกเข้าไปในหู ปล่อยข้าออกไป ทุกคนถอยหลังโดยไม่รู้ตัว สุนัขยังคงยืนนิ่ง มันเงยหน้าขึ้น จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของทุกคน เงาดำบางอย่างเริ่มแผ่ซ่านออกจากร่างของทารก เหมือนหมอกควันค่อยๆไหลเวียนไปตามพื้น เย็นยะเยือก ผิดธรรมชาติ แล้วจู่ๆเด็กทารกก็กระตุก ริมฝีปากที่แสยะกว้างเอ่ยถ้อยคำที่ไม่มีใครเข้าใจ เสียงของมันแหบพร่า แปลกแยกจากโลกนี้ ไฟในโรงพยาบาลกระพริบอีกครั้ง เงาดำแผ่กระจายเร็วขึ้น และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เสียงของสุนัขก็ดังขึ้น คำรามต่ำแต่หนักแน่น เหมือนมันกำลังเตือนอะไรบางอย่าง หรือบางที มันอาจกำลังเตือนว่า บางสิ่งกำลังจะหลุดออกมา เสียงคำรามของสุนัขก้องสะท้อนทั่วโถงทางเดิน ลึกหนักและเต็มไปด้วยแรงกดดัน เงาดำจากร่างของเด็กยังคงแผ่กระจาย เย็นเยือก คืบคลานไปตามพื้นเหมือนของเหลวมีชีวิต ดวงตาสีดำสนิทของทารก จับจ้องไปที่พยาบาลคนหนึ่ง ราวกับกำลังเลือกบางสิ่ง เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น หัวใจเต้นช้าลงช้าลง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น กำลังบีบรัดจากภายใน ริมฝีปากของทารก ขยับอีกครั้ง เสียงแหบต่ำหลุดออกมา ข้าหิว พยาบาลคนนั้นตัวสั่น ขาของเธอไร้เรี่ยวแรง เธอพยายามขยับแต่ขยับไม่ได้ สุนัขคำรามดังขึ้นกว่าเดิม มันก้าวไปข้างหน้า ยืนขวางระหว่างเงาดำกับพยาบาล แววตาของมัน เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่มันกำลังต่อสู้ ต่อสู้กับบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่แล้ว เด็กทารกก็เคลื่อนไหว ร่างเล็กๆนั้น ค่อยๆยกขึ้นจากปากของสุนัข โดยที่ไม่มีมือใดแตะต้อง ร่างของมันลอยขึ้นช้าๆ แผ่วเบาผิดธรรมชาติ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของเด็กทารก แต่เป็นเสียงอื่น เสียงที่มาจากความมืด เสียงที่ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ และเงาดำก็เริ่มรวมตัว กลายเป็นบางสิ่ง ที่ไม่มีใครอยากเห็น เงาดำค่อยๆก่อตัว ขยับไหวเหมือนมีชีวิต มันรวมตัวกันเป็นรูปร่าง สูง บาง และบิดเบี้ยว มันไม่มีใบหน้า แต่กลับมีดวงตา ดวงตาสองดวงที่ดำสนิท ลึกและว่างเปล่า เด็กทานกลอยอยู่เหนือพื้น แขนขาเล็กๆห้อยไร้เรี่ยวแรง แต่ริมฝีปากยังคงขยับ เสียงกระซิบดังแทรกเข้าไปในหัวของทุกคน ข้าจะกลับบ้าน เสียงนั้นทำให้ร่างกายเย็นเฉียบ เหมือนเลือดในตัวหยุดไหล เหมือนความอบอุ่นถูกดึงออกไปทีละนิด สุนัขก้าวไปข้างหน้า มันคำรามลึก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่คำราม มันเห่าดังลั่น เสียงเห่านั้นไม่เหมือนเสียงหมาทั่วไป แต่มันเต็มไปด้วยพลัง แรงสั่นสะเทือนของเสียงนั้นทำให้เงาดำสะดุ้งบิดตัวเหมือนเจ็บปวด ทานกลอยต่ำลง เงาดำสั่นไหว คล้ายกับกำลังดิ้นรน แล้วเสียงหวีดร้องก็ดังขึ้น แหลมสูง ฉีกกระชากอากาศ ทุกคนปิดหูแน่น หัวใจเต้นระรัว ไฟในโรงพยาบาลกระพริบถี่ เงาดำกระตุก เหมือนกำลังถูกฉีกออกจากกัน แต่แล้ว ดวงตาสีดำสนิทของเด็กทารก จ้องตรงมาที่สุนัข และบางสิ่งในนั้น เปลี่ยนไป เงาดำหยุดชะงัก ราวกับพิจารณาบางอย่าง แล้วจู่ๆ เงาดำนั้นก็เริ่มเคลื่อนตัว ช้าๆ ช้าๆ ตรงเข้าหาสุนัขแทน สุนัขไม่ขยับถอย มันยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาจับจ้องไปที่เงาดำ ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า เงาดำคืบคลานเข้ามา กลืนกินความมืดรอบตัว แต่แล้ว มันก็ชะงัก เสียงลมหายใจหนักๆของสุนัขดังขึ้น ราวกับกำลังรวบรวมพลังทั้งหมด แล้วมันก็เห่าอีกครั้ง เสียงเห่านั้นดังสะท้อน แทรกซึมเข้าไปในทุกมุมของโรงพยาบาล เงาดำกระตุก เหมือนมีบางสิ่งกดทับมัน เหมือนพลังบางอย่างกำลังขับไล่มันออกไป ทารกเริ่มกระตุก ร่างเล็กๆตกลงสู่พื้นอย่างแผ่วเบา ดวงตาสีดำมืด เริ่มเปลี่ยนกลับเป็นสีปกติ เงาดำกรีดร้องอีกครั้ง มันบิดตัว เหมือนถูกฉีกออกจากกัน ก่อนที่มันจะกระโจนถอยหลัง และแตกสลายไปกับความว่างเปล่า ความเงียบโรยตัว ไฟในโรงพยาบาลหยุดกระพริบ อากาศเย็นแยะเยือกจางหาย เด็กทารกนอนอยู่ที่พื้น นิ่งสงบ แล้วจู่ๆเสียงเล็กๆก็ดังขึ้น เสียงร้องไห้ของเด็ก เสียงของชีวิตที่กลับมา พยาบาลรีบเข้าไปอุ้มเด็กขึ้นมาแนบอก เธอหอบหายใจ น้ำตาคลอ มือของเธออุ่นขึ้นอีกครั้ง เธอเงยหน้ามองสุนัข มันยืนอยู่ที่เดิม เงียบ แววตาลึกซึ้ง เหมือนรู้ทุกอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้น มันหันหลัง เดินจากไป หายลับไปในเงามืดของค่ำคืน ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นใคร แต่ทุกคนรู้ มันมาเพื่อช่วยเด็กคนนั้น และเมื่อหน้าที่ของมันจบลงแล้ว มันก็จากไป เงียบงัน ไร้ร่องรอย ราวกับมันไม่เคยมีตัวตนมาตั้งแต่แรก